สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ยืนยันคำเดิม นิ่ม ใจเต้นรัว เผยนาทีโยนผ้าทำพิธีหาน้องต่อ ตอบปม วงจรปิด ยันคำเดิม นิ่ม แม่น้องต่อ ขับจักรยานยนต์ คืนแม่ของพุทธ หลังครอบครัวขอคืน ตอบปม วงจรปิด จับภาพ คนเดินออกจากบ้าน เผยนาทีโยนผ้าลงน้ำทำพิธีกับหมอหนึ่ง เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ หกหก ที่สภ.วังหลวง นางสาวนิ่ม แม่ของน้องต่อ เด็กชายวัย แปด เดือน ที่หายตัวไปอย่างปริศนา ที่บ้านพักในพื้นที่จังหวัดนครปฐม เดินทางมาที่โรงพัก โดยขับรถจักรยานยนต์ ฮอนด้า เวฟ สีดำฟ้า ทะเบียน หนึ่งกไก่รอเรือ เจ็ดเจ็ดศูนย์หนึ่ง นครปฐม มาจากบ้านพักที่อำเภอนครชัยศรี ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เรียกตัวนางสาวนิ่ม ให้นำรถจักรยานยนต์คันที่ขี่มามอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ หลังจากครอบครัวของนายพุทธได้ติดต่อขอรถจักรยานยนต์คันนี้คืน เพราะชื่อรถเป็นของนายพุทธ แต่นายพุทธเข้าเรือนจำจังหวัดนครปฐมไปแล้ว โดยพ่อเป็นคนค้ำประกัน หลังจากที่นางสาวนิ่มจอดรถจักรยานยนต์ เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนได้พาตัวนางสาวนิ่มเข้าไปทำบันทึกไว้เป็นหลักฐานภายในห้องประจำวัน มีตำรวจเป็นตัวกลางนำรถส่งมอบให้กับครอบครัวของพุทธ นางสาวนิ่มกล่าวว่าเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ได้เดินทางมาทำพิธีกับหมอหนึ่ง และมีความเชื่อความหวังที่จะเจอลูก ในขณะทำพิธีรู้สึกใจเต้นรัว โดยได้โยนผ้าลงในแม่น้ำท่าจีน ซึ่งผ้านั้นเป็นผ้าที่น้องต่อใช้เป็นประจำ แต่เมื่อโยนไปปรากฏว่าผ้าไม่จม ตนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม แต่ได้คุยกับพ่อ พ่อให้ความเห็นว่าน้องต่ออาจจะยังไม่เสียชีวิต แต่ทั้งหมดเกิดจากการคาดเดาเท่านั้น หรือเป็นไปได้น้องต่อไม่น่าจะอยู่ในจุดนี้ ผู้สื่อข่าวถามถึงกรณีที่กล้องวงจรปิดจับภาพนางสาวนิ่มในช่วงเช้ามืดว่ามีคนเดินออกจากบ้าน ใช่นางสาวนิ่มหรือไม่ โดยนางสาวนิ่มยืนยันว่าไม่ได้ออกไปไหน ยังนอนอยู่กับน้องต่อ คืนนั้นลุกขึ้นมาชงนม ช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกา สามนาฬิกา และ ห้านาฬิกา เป็นเวลาปกติ จะลุกขึ้นมาชงนมสามเวลาในทุกๆคืน นอกจากนี้ในละแวกบ้านที่มาอาศัยอยู่นั้น นายพุทธก็ยังไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใคร เวลาอยู่บ้าน นายพุทธจะไม่ค่อยยุ่งหรือสุงสิงกับใคร ทั้งนี้ชาวบ้านในละแวกต่างให้ความเห็นว่านางสาวนิ่มอาจจะเอาลูกไปทิ้งน้ำ โดยนางสาวนิ่มยังยืนยันว่าไม่รู้จริงๆ และได้ยืนยันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไปแล้ว ว่าก่อนเกิดเหตุลูกหายไม่ได้ลุกไปไหน อยู่กับลูกตลอด ขณะที่นอนอยู่กับลูก นางสาวนิ่มยังยืนยันว่าน้องต่อยังมีชีวิตอยู่ ทุกอย่างเป็นปกติ ลูกยังคลานขึ้นมาอยู่บนอกก่อนจะหายตัวไป และลูกก็ยังมีไข้เล็กน้อยด้วย นางสาวนิ่มกล่าวด้วยว่ามีบางสื่อสอบถามเรื่องการมีความสัมพันธ์กับพ่อตัวเอง อาจเป็นความคลาดเคลื่อนและความเข้าใจผิดว่านางสาวนิ่มมีความสัมพันธ์กับเพื่อนพ่อหรือพ่อ โดยนางสาวนิ่มยอมรับว่าความรู้สึกตอนนี้ไม่โอเค อาจเข้าใจผิดคำพูดแรงเกินไปทำให้เราเสียหาย อยากให้มาขอโทษพ่อ บางเรื่องเป็นเรื่องส่วนตัว หรือเป็นเรื่องภายในครอบครัว อยากให้เห็นใจและเข้าใจกันบ้าง ตัวพ่อไม่ได้ให้กำลังใจนิ่ม แต่ก็ไม่ได้ซ้ำเติม หลังจากนั้นได้ทำบันทึกประจำวันเสร็จ โดยนางสาวนิ่มได้บอกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า ต่อไปถ้าจะเรียกมาสอบปากคำต้องมีรถไปรับ เพราะนางสาวนิ่มไม่มีรถจักรยานยนต์ขับมาแล้ว ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ